สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์เราไปดูกันนะคะว่าเรื่องโชคดีของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะมีเรื่องอะไรบ้างค่ะเรื่องโชคดีของชาวสิงห์นะคะ ไพ่ใบแรกเลยนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ ได้ถือเหรียญเลยนะ ใบแรกนะคะ และก็ได้ไพ่ Temperance ห้าถ้วยค่ะ ราชินีถือเหรียญ หกเหรียญ โอ้ เหรียญเยอะเหมือนกันนะ King of Cups นะคะ ได้ไพ่ The Death ค่ะ Death แล้วก็แปดไม้เท้า สิบเหรียญ เหรียญเยอะนะชาวสิงห์นะคะ แล้วก็หกดาบค่ะ ขอดูใต้สำรับของเราเป็น The Magician นะคะ แม่หมอว่าไพ่ของชาวสิงห์เนี่ยดีนะ ดีเลิศนะคะ เลิศเลยแหละ เพราะว่า เอ่อ มันเหมือนกับการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทำพลันแล้วก็เดทเนี่ย มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และครั้งสำคัญ ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ พลิกผันได้เลยนะคะ นะ ในชีวิตของคุณค่ะ อ่ะ เรื่องเด่นๆที่เห็นอยู่ในตอนนี้คือเรื่องปาฏิหาริย์ บางครั้งปาฏิหาริย์เราพูดถึงปาฏิหาริย์มันก็อาจจะเป็นในเรื่องของความเชื่อ แต่ปาฏิหาริย์นะคะ บางทีมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเสกคาถาแล้วก็โอ้โหมันก็มีสิ่งนี้ลอยมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการขนาดนั้น แต่คุณเชื่อไหม ถ้าจู่ๆชีวิตของคุณเนี่ย เฮ้ยพลิกผัน อยู่ๆมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ อยู่ๆมีคนมาอุปถัมภ์คุณ อยู่ๆชีวิตคุณก็ไปทำอะไรถูกที่ถูกทางถูกถูกทางแล้วร่ำรวยขึ้นมาเนี่ย โดยที่บางทีเนี่ยปีเดียวเนี่ย โอ้โห คุณสามารถพลิกฟื้นโชคชะตาของคุณกลับมามั่งคั่งร่ำรวยได้ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ อันยิ่งใหญ่ได้เนี่ย เขาเรียกว่าชีวิตพลิกฟื้น จากที่อ่ะคุณอาจจะติดขัดติดลบอยู่ แล้วจู่ๆภายในหนึ่งปีคุณกลับมามั่งคั่งร่ำรวยมีคนมาให้โอกาสคุณอ่ะ คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ไหม ใช่ไหมคะ มันคือจังหวะของชีวิต เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย เป็นปีที่เรื่องนี้นะอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตพลิกผันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเนี่ยได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ นั่นหมายความว่าเปิดคลิปมาต้นต้นปีเลยอะ คุณก็จะได้ถือเหรียญ เหรียญก็คือทรัพย์ หรือคือทรัพย์ ทรัพย์ที่มันเยอะมากนะ เหรียญที่คุณสามารถจับจ่ายใช้สอยที่คุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้ เอาไปลงทุนนะ เอาไป เอ่อ ซื้อบ้าน เอาไปซื้อรถ เอาไปทำอะไรก็ได้ให้ชีวิตมีความสุขในแบบที่คุณต้องการ เป็นเช่นนั้นเลยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ไปสู่บ้านใหม่นะ ไปสู่บ้านใหม่ ไปสู่ความสุข ไปสู่สิ่งที่ดีงาม ไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ชีวิตมันเหมือนกับมีการโยกย้ายถ่ายเท มันอยู่ไปจะไปอยู่ในจุดที่สมดุลมากขึ้น ชีวิตไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไป ชีวิตแต่จะมีแต่ความอบอุ่นนะ นั่นคือจุดกึ่งกลาง เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมา ในอดีตที่ผ่านมาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ชาวสิงห์ที่มันล้มเหลว ล้มเลิก และมันไม่สามารถที่จะหวนกลับมาได้ มันจบไปแล้วนะ ทุกอย่างความล้มเหลวทุกอย่างมันจบไปแล้ว มันไม่มีนะคะ ทางที่จะหวนกลับมาได้ อะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก ธุรกิจที่สูญเสียไป เงินที่โดนโกงไป หรือใดๆก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอะ ปล่อยวางมันไปเถอะนะ เพราะนี่คือชี เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย จะเป็นปีที่คุณกำลังจะมีชีวิตใหม่ ซึ่งคุณจะต้องลืมอดีตทุกอย่าง ไม่ต้องไปเสียดายมัน ทำใจปล่อยวางเลยนะคะ ขอให้คุณได้รู้ว่ามีสิ่งดีๆ สิ่งดีๆเนี่ยรอคุณอยู่เสมอ ในช่วงชีวิตและช่วงเวลาที่เหลืออยู่ นับจากนี้ แม่หมอบอกได้เลยนะคะว่าไพ่เหรียญเนี่ยขึ้นมาเยอะมาก นั่นหมายความว่าในปีนี้ถ้าจะพูดกันตามหน้าไพ่เลย คุณอาจจะได้ขึ้นไปนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง จากตรงจุดนี้ จะบอกเลยนะคะว่าไม่ได้เกี่ยวกับลาภลอยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับโอ้ยอยู่ๆฟลุกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่คุณจะได้รับโอกาสจากใครคนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ และเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยช่วยเหลือเพื่อนๆชาวสิงห์ ให้พลิกฟื้นจากสถานการณ์ที่ดูแย่ พลิกกลับมา คนคนนี้นะคะ แม่หมอบอกเลยได้เลยว่าเขาสามารถที่จะให้ชีวิตใหม่กับคุณเสมอ ให้ชีวิตใหม่กับคุณ อ่ะ คือ คือพูดผิดนะว่า โอเค เขาจะให้ชีวิตใหม่กับคุณ แล้วเขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ไม่รู้นะว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร อาจจะเข้ามาในรูปแบบของความรักก็ได้ อาจจะเข้ามาในรูปแบบของคำว่า อ่ะ คุณอาจจะไป เอ่อ เหมือนกับ เอ่อ ขอความช่วยเหลือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะเกิดความเมตตาคุณมากมายเลย หรือบางทีเนี่ย บางทีอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์ที่คุณจะเอาไป เอ่อ เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินกลับมาก็ได้นะ เช่น เอ่อ เช่นไปกู้แบงก์อะไรแบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกัน แต่คุณก็จะได้เงินนั้นกลับมา คือพอคุณได้เงินนั้นมาเนี่ย คุณสามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้ มันเหมือนกับการพลิกฟื้นโชคชะตาของคุณเลย บางทีเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห พยายามที่จะเอาที่เข้า เอาบ้านเข้า หรือเอาอะไรไป เอ่อ เหมือนกับอยากจะเอาเงินจากแบงก์มาอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะมาแบบ เอ่อ หมุนธุรกิจไปอะไรไป แต่มันก็ไม่ได้ แต่ปีนี้พอทุกอย่างมันราบรื่นใช่ไหมคะ ทุกอย่างมัน เอ่อ บางทีมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองใดๆก็แล้วแต่ มันก็ มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ อ่ะ แบงก์อาจจะปล่อยกู้อะไรแบบนี้ค่ะ ได้ง่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้น คุณสามารถที่จะกลับมามั่งคั่งร่ำรวยมาพลิกฟื้นชีวิตของคุณได้ ได้ได้เลยนะคะ ราวกับปาฏิหาริย์ถามว่าเฮ้ยกู้แบงค์ได้เนี่ยแม่หมอปาฏิหาริย์เหรอ ถ้าคุณพยายามมาหลายต่อหลายครั้งแล้วมันไม่ได้ แล้วคุณมาได้ในปีนี้นะคุณก็คงจะรู้สึกปาฏิหาริย์นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เอ่อไพ่เดทก็เหมือนกับที่แม่หมอบอกไปแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเดิมๆที่มันที่มันผิดพลาดมาที่มันล้มเหลวมาเนี่ยถึงเวลาที่มันจะจบสิ้นแล้วถึงเวลาที่คุณจะได้ชีวิตใหม่นะคะไพ่แปดไม้เท้าเหมือนคุณจะมีแรงบันดาลใจมีไฟนะคะในการพุ่งทะยานไปข้างหน้าแล้วเวลาที่คุณมีแรงบันดาลใจมีไฟมี passion ขึ้นมาเนี่ยมันก็หมายถึงคุณกำลังจะสร้างความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งความร่ำรวยให้กับครอบครัวของคุณให้กับตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง บอกแล้วไงว่าในปีนี้คุณจะได้อยู่บนกองเงินกองทองอะนะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็ support ไพ่หกดาบเนี่ย บ่งบอกว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แต่นะในปัจจุบันเนี่ยคุณมาถูกทางแล้วนะ เพราะคุณกำลังจะสรุปเลยนะคุณกำลังจะก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคทุกอย่าง ถ้าปัญหาเนี่ยเปรียบเสมือนพายุฝนใช่ไหมคะพายุหลบลมแรงฝนกระหน่ำมาหาคุณเนี่ยคุณกำลังจะผ่านพายุฝนนี้ไปแล้วคุณกำลังจะพายเรือขึ้นฝั่งแล้วเมื่อคุณขึ้นฝั่งปุ๊บบนฝั่งนั้นก็จะมีอะไรอ่ะ มีทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ยังดีกว่าอยู่กลางน้ำใช่ไหมคะแล้วก็อยู่บนเรือใช่ไหมบนฝั่งเนี่ยมันมีโอกาสดีๆให้คุณเนี่ยได้แบบใช้ใช้สองมือใช้ปัญญาใช้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณเนี่ยในการสร้าง สร้างความมหัศจรรย์ให้กับตัวเอง ชาวสิงห์นะแม่หมอบอกเลยว่าถ้าคุณเนรมิตเงินคุณถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองนะคุณเนรมิตเงินคุณก็ได้เงินคุณเนรมิตธุรกิจคุณก็จะได้ธุรกิจคุณเนรมิตความสุขคุณก็จะได้ความสุขนะคะแล้วอันนี้แม่หมอไม่ได้มองเป็นอุปสรรคนะดาบที่อยู่ตรงนี้แม่หมอมองว่าคืออาวุธของคุณอาวุธคืออะไรอาวุธก็คือปัญญาของคุณนะคะสติปัญญา ไหวเขาเรียกว่าปฏิภาณไหวพริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มีอยู่ในตัวของคุณทั้งหมดราวกับปาฏิหาริย์ที่คุณจะสร้างให้กับตัวเองให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะขอย้ำอีกเลยนะว่าครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณจริงๆอย่าเอาความล้มเหลวนั้นนะคะมาเป็นอุปสรรคแล้วก็เป็นปัญหานะเพราะว่าปีนี้จะเป็นปีเงินปีทองปีแห่งความสุขปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ จงให้กำลังใจตัวเองนะ อ่ะไปดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวสิงห์บ้าง โอ้โห เห็นไหม ขึ้นมาใบแรกก็จอยเลย เป็นปีแห่งความสำราญในชีวิตของคุณค่ะ ไม่ได้จอยมานะคะ อาจจะนานแล้วก็ได้ หลายปีแล้วก็ได้ แต่ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีนะคะ จนถึงสิ้นปีของคุณเนี่ย บอกได้เลยนะคะว่าเป็นปีที่ perfect การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ อ่า ไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ถ้าคุณกลับมามั่งคั่ง คุณกลับมาร่ำรวย คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปยาวนานเลยนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ และไพ่ใบนี้นะคะ อ่า คุณกำลังได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็กำลังให้พรคุณในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าใครเชื่อในพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพที่คุณศรัทธาที่คุณบูชา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ แต่คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะ แต่ที่คุณต้องรู้คือคุณกำลังได้รับพรที่ดีในโชคชะตาของคุณ ในดวงชะตาของคุณนั่นเองค่ะ และสิ่งที่แม่หมอได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะว่าในปีนี้ เป็นปีที่คุณจะพลิกฟื้นกลับมาใช่ไหม แล้วความสำเร็จของคุณ ความมั่งคั่งของคุณในปีนี้มันไม่ใช่แค่อยู่ในปีนี้นะ มันอาจจะเป็นความมั่นคงถาวร คุณอาจจะกลับมาขึ้นบนบัลลังก์ของคุณ แล้วคุณอาจจะไม่ได้ตก ไม่ได้ตกอีกแล้วอะค่ะ มันหมายถึงความมั่งคั่ง ความร่ำรวย การเป็นเศรษฐีของคุณ การพลิกฟื้นของคุณเนี่ย อาจจะเป็นความมั่นคงตลอดไปเลยก็ได้ ที่แม่หมอได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งก็เป็นคำทำนายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยออกมาเนี่ยรับแล้วก็สอดคล้องกันด้วยนะคะ มั่นคงตลอดไปเนาะ ก็ ยินดีกับเพื่อนๆชาวสิงห์ด้วยนะ นี่คือการพลิกฟื้น นี่คือปาฏิหาริย์ของคุณเลยล่ะค่ะในปีนี้นะคะ ก็แม่หมอก็ขออวยพรให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมีแต่เรื่องโชคดีนะคะ เจริญรุ่งเรืองในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ